สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันเข้าห่อใหญ่ นะครับของประเพณีภาคอีสานครับก็มี
บุญประดับดินเหรอ
การเซ่นไหว้นะครับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ในแต่ละ
เขาห่อใหญ่
ธาตุครับผม นี่ครับก็สิเริ่ม ให้เบิ่งครับผม นี่ อันนี้ก็ธาตุของ ยายนะครับนี่ ครับนี่ก็ธาตุข้างเมรุครับผมก็จะมีการ เซ่นไหว้นะครับ อาหารของหวานของคาวครับ นะครับ เส้นมีน้ำมีของหวานของคาวครับ ทุก ธาตุครับมื้อนี้เป็นวันปล่อยผี มารับนะครับส่วนบุญส่วนกุศลครับมารับกับข้าวกับน้ำครับ
เออนี่ถ่ายได้ยังทำคอนเทนต์ไหนเนี่ยพี่ยา ทำคอนเทนต์บางหันมือหนึ่งถ่ายเอานะ
นี่นะครับ นี่แม่นครับผมนี่
ถ่ายนั้นถ่ายนี่นะคอนเทนต์นะถ่ายไว้
แม่นหมดครับนี่ ของหวานของคาวมีกล้วยมียาสูบมีหยังสี่ครับของหวานของคาว
เสียชีวิตไปแล้ว
ทุกๆถาดครับ พี่ครับเต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวก็ มีความเชื่อนะครับ แล้วก็มารับเอานะครับ มารับเอาคนก็ซื้อห่อข้าวห่อน้ำไปกินเพิ่นนั่นแหละครับ นะตามความเชื่อ <coughs> ของพี่น้องชาวบ้านเฮาครับ นะ กลับมาเอาเด้อครับมา แต่ละ ธาตุนะครับ ก็มีทุกธาตุครับอันนี้แล้วก็ข้างกำแพงวัดครับ นี่ครับผม ข้างกำแพงวัดก็มีครับโอ้ยอุดมสมบูรณ์ขนาดครับ นะครับ อุดมสมบูรณ์ครับผมเอามารับเอาเด้อ ลุงป้าน้าอาตาอย่างนี้ครับ ก็เป็นธาตุนะครับ กระดูกนะครับ อัฐิครับผม อ่ะก็มีการเซ่นไหว้กัน ตามประเพณีครับผม ต่อไปก็สิยากแล้วครับเบิ่งยากแล้วครับ เพราะว่า มันก็ ต้องมีคนที่ เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ต้องมีคน บอกไว้เนาะให้เฮ็ดตามนะครับ เพราะว่า บางเทื่อเราก็หลงก็ลืมนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับมีผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับโบราณก็ยังบอกไว้ว่ามื้อนี้มื้อนี้เด้อ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับญาติมิตรสหายที่ล่วงลับ ก็สิได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลได้นะครับก็มาเซ่นไหว้เพิ่นครับผม นี่ครับปูดยาวไปพุ่นแล้วครับกำแพงหมดแล้วครับ นี่ครับผม นี่แหละครับ นี่อยู่วัดหนองผึ้งครับผม วัดหนองผึ้งครับผม กับพระประธานนะครับพระประธานสวยงามครับผมนี่ก็ เมรุชั่วคราวครับผม นี่แหละครับพี่น้องเต็มนะครับเมื่อกี้นี่ในงานวัดนะครับ อนุโมทนาบุญนำกันนะครับเด้อ <coughs> มื้อนี้กับวันพระนะครับวันพระนำมื้ออื่นสังฆทานครับวัดหนองผึ้งครับผม สาธุสาธุบุญนำกันนะครับเด้อ